ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บังบีไร้สาระชาแนลพาเพื่อนๆมาสนามเจ้าเงาะนะครับชลบุรีนะ วันนี้เรา นำรถช่างรุ่งมาลองวิ่งที่สนาม เจ้าเงาะนะครับที่ชลบุรีนะ วันนี้เป็นงานใหญ่ของสนามเจ้าเงาะนะเพื่อนๆนะก็ เอาเจ้าทาวเลมโบของช่างรุ่งมาลองวิ่งกันดูนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะว่า จะเป็นยังไงนะวันนี้นะงานใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินดูบรรยากาศรอบงานก่อนนะครับเพื่อนๆนะ ก็ เยอะมากนะครับวันนี้นะ มากัน เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ที่วิ่งอยู่น่าจะเป็นพวก bracket นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ที่กำลังวิ่งอยู่นะน่าจะเป็น bracket บรรยากาศในสนามเจ้าเงาะนะครับเพื่อนๆนะ
โอ้โห สี่จุดเก้าเก้าห้าเว้ยอย่างนั้นเรามีเสียวแล้ว มีเสียว โอ้โหเรื่องแล้วนะที่แม่งยกแบบชิดมากอ่ะ นี่ยกตรงนี้ได้เสียเลยบอกเลย
รถเยอะนะครับวันนี้
สมัครเบอร์เยอะๆนะ ออกตัวเท่าเดิมแล้วยกน้อยกว่าเดิมหน่อยนะ สิบห้าถึงสามเบอร์ มีเสียว
แบ็คเก็ตสิบห้าวีนะเพื่อนๆนะเอาเรื่องนะครับ
ขออนุญาตนะครับรถที่อยู่หัว track นะครับไม่แข่งแล้วเก็บให้หมดทุกรุ่นนะครับรถสลงสไลด์เก็บให้หมดด้วยนะครับเพราะในแต่ละรุ่นเนี่ยรถค่อนข้างที่เยอะแล้วเดี๋ยวถึงพอรอบดึกมานะครับมันจะวิ่ง track ซ้อน track เนี่ยนะรถมันจะแน่นแล้วทีนี้จะเข้าออกลำบากนะครับรบกวนเพื่อนๆพี่ๆนะครับขยับรถออกจากหัว track ให้ผมด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำการแข่งขันในแต่ละรุ่นนะฮะ กันต่อในรุ่นของเจ้าของอู่ขับเองครับ รถมีทั้งหมดประมาณสักสิบกว่าลำแล้วตอนนี้
ตัดเลยครับไม่มาตัดเลยครับ ทำหมดไปเลยฮะ
โอ้โหนั่นเลยนะเพื่อนๆนะ แต่ละคันวิ่งโหดทั้งเลย
ต่อไปครับ เอ่อ track B ครับวีโก้ครับวีโก้ไททันครับ qualify ด่วนครับ track B ครับ
เจ็ดหนึ่งสองสองนะ
เจ็ดสี่หนึ่งสามโอ้ดีนะแต่เนี้ยขับรถเก่งขนาดนี้ว่าเลยนะเนียนกริบไอ้ไอ้คนที่ชาร์จไล่ออกเลย
รุ่นนี้เป็นรุ่นเจ้าของอู่ขับเองนะครับเพื่อนๆนะก็จะแรงมากนะครับรุ่นนี้นะ เจ้าของอู่ขับเองนะครับ
โอ้โหเฉียดกันนิดเดียวเจ็ดสองศูนย์แปด เจ็ดสองศูนย์เก้า
สุดยอดนะเพื่อนๆนะรุ่นนี้นะ แรงจัด ระหว่างนี้เราก็รอช่างรุ่งรุ่นวิ่งในรุ่นนะครับนะ
เออนิ่งๆแล้วยิ้มหวานๆไว้
ก็ รอ ชมรุ่นอื่นก่อนนะครับเพื่อนๆ
สองจุดศูนย์ครับโอ้โหสุดเนี่ยสุดยอดเลยเป็นคันเร่งร้อยเลย แปดจุดสองหนึ่งห้า มีคันนี้วิ่งใหม่ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าเส้นแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ดู
เอาไวนะไวนะ
เพื่อนๆพี่ๆเขา burn กันนะครับ
พยายามไวนิดนึงครับเพราะในแต่ละรุ่นเนี่ยโอ้โหรถมันถึงจุดสตาร์ทคือประมาณนั้นเลย นะครับ
<laughs>
สี่จุดห้าเจ็ดจุดศูนย์โอ้โห
แล้วหกจุดเก้าหกเจ็ดครับ
เอาแล้ว
ไม่
อย่างนี้มอสกาลาดที่อยู่ไม่ได้นะครับ คุณวิ่งกันยังไงครับสองพันห้าหกเจ็ดหกสองครับ สามพันกันยังวิ่งหกแปดหกเก้า
เรามาเดินเครื่องหนึ่งจุดเก้านะครับเพื่อนๆนะ
เอารถมารอหัวแท็กนะครับ อย่าเลยอย่าเลย เบรกดีเสียด้วย
แม่สุดยอดครับ
ที่สมัยก่อนนี่เจ๊ปูเย็นตาโฟนี่เขาจะเอาเย็นตาโฟมาให้กินประจำเลยนะ
อร่อยอร่อย
เออเดี๋ยวนี้เจ๊งน่าจะเจ๊งไปแล้วล่ะ
ไม่ไม่ได้จริง
เขายังอยู่ยังอยู่
ขายอยู่ ขายอยู่
เออ
บอกพูดง่ายๆว่าเส้นเนี่ยโอ้โหเหนียว
เออ เหนียวดี ถ้าแข็งไม่ดี นะ เราบอกเลยว่าของดีเย็นตาโฟหม้อไฟครับ สุดยอดเจ๊ปูเย็น ว้าวครับ เจ๊จ้า
แปดหนึ่งเลย แม่เสียดายครับผมผู้สวยด้วย
พอพูดเรื่องทะเลทองไม่ได้นะไหมเนาะ อย่างนี้เลย โตเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นอันสุดท้ายของรุ่นรถเหล็กก่อนหน้าสามพันครับ
โอ้โห แล้วจะของช่างโตไปก็จะวิ่งในรุ่นของ
สองพันห้ายางบาง track A ครับเอารถมาเลยครับสองพันห้ายางบาง track A ครับ สวยงามครับ
ตอนนี้น่าจะเป็นคันสุดท้ายใช่ไหม
สุดท้ายครับแล้วก็ สี่สี่ครับครับโต้
เอาแล้ว
ยังไงสี่จุดห้าหกไปหกหกไปหก
เยี่สิบสี่
ตอนนี้น่าจะเป็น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 
รอบนี้เป็นเกียร์ไฟอย่างนี้รอบนี้ไม่พักท้ายแข่งนะโกดังยี่สิบสี่นะ
เออ
แหมพักท้ายแข่งไปสองเที่ยวแล้ว
สี่สี่ครับเวลานี้แน่เว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เจ็ดจุดห้าห้าสามไปก่อนเลย อ่า แล้วเสียงดูดอีกแล้วอ่ะ กลิ่นมันมาว่าเขียวๆใครดูดวะ เออจริงๆแล้วเออเอาจริงนะว่า นี่เราก็เสียงเสียงร่วมพอดีอ่ะครับใช่พอดีโอเคอ่า มารุ่น แท็กเอครับแท็กเอมา ที่ของใจถูก อาชีอันนี้อันนี้สีสีเหลือง เออ อันนี้ว่าให้เทอยู่ด้วยเลย โอ้โหเสียงเทอร์โบเซอร์หน้าใหม่พอมา ตั้งเวลาคันแรกหรือเปล่าครับในรุ่น สองพันห้า ยางบาง
ถ้าเป็นวัยรุ่นภาษารุ่นก็คือสองพันห้าตัน
ใช่ตันห้านี่ก็คือเต็มระบบนะ
เต็มเครื่องเอาเบื้องแล้ว
เออ แต่แค่เครื่องยนต์ สองพันห้า
หลับถึงหนักบอกแล้ว
ช่างลุงเรามาแล้วนะครับเพื่อนๆนะรถช่างลุงเรามาแล้วนะครับ
เอาเคลียร์ไฟหน่อยเคลียร์ไฟหน่อยฟาวอยู่ฝั่งนี้ โอ้โหกำกำเคลียร์ไฟหน่อยว่า หนึ่งจุดแปดห้าหนึ่งครับ ไปเบอร์เบอร์ครับ สองจุด วีโก้ไททันมีเทสมีเพิ่มเติมครับนะแล้วก็รุ่นยีราฟนะครับมีเพิ่มเติมนะครับ
ลืมหรอก โอ้ อยู่อย่างละสองคันนะครับ เอาไงที่ทีเดียวก็จบรุ่นเลยโอ้ย
เรารันแรกนะครับ
เมกามีกี่แผ่นวิ่งทีเดียวเลย เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ มาจบ track A ครับเป็นรุ่นของ สองพันห้า
ตั้งกันตรงนี้ เล็งมือให้ผมหน่อยครับ
ช่างรุ่งร้านสองนะเพื่อนๆนะช่างรุ่งร้านสองนะ
อาจจะเรียกคืนแล้ว เดินเวลาหนึ่งนาทีครับแท็กเอครับพี่โกหน้าเส้น เอว่างครับขออนุญาตเดินเวลาหนึ่งนาทีครับหกสิบวินาที
หนึ่งนาทีนะครับให้กับรุ่น สองพันห้า ยางบาง นะครับยังไงแล้วมีรถเข้าหมดหนึ่งนาทีจัดผลนะครับ เราครับ เอาเวลาเดินนะครับตอนนี้ครับ สิบห้า วิผ่านไปครับ
ร้านสองเราว่าวเกียร์นะครับเพื่อนๆนะก็ ตอนนี้เรา เวลามาเป็นอันดับสี่นะ
แต่วันนี้
ก็กลับไปแก้ไขกันนะครับ
โอ้ยไม้ลายมือไม่ได้เต็มที่ครับแต่ทีครับ
ก็เดี๋ยวบังบีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง risarachannel ของเราด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราช่างรุ่งและไร้สาระชาแนล ก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ